วันนี้นะคะที่ก็จะมาจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าใดๆนะ
ว้าย ตำนาน รวบตึง
เดิน
จุกจุก
นี้แอร์เดลิโอ้ยแม่ออร่าขอโทษอีกทีให้เกียรติดีไซเนอร์สวยร้อย
ห้าสิบสาธุ ร้อย แอดมินขอ เอฟ
บางอันยังไม่ใส่เลยก็มี อันนี้ก็คือป้ายยังไม่แกะเลยอะซื้อมายังไม่ได้ใส่ พอมารื้อของคือพบว่าของที่ซื้อมาแล้วป้ายยังห้อยไม่ได้ใส่ก็คือมีอยู่เยอะมากนะคะ ที่หลังก่อนจะซื้อเนี่ยอาจจะต้องคิดนิดนึงว่าคุณจะได้ใส่เร็วๆนี้ไหมอันนี้ซาร่าก็ยังไม่ได้ใส่เลยอะ
ใหม่มาก
เออไปตามซื้อนะคะเดี๋ยวไปส่งไปปล่อยต่อขายสองร้อยร้อยหนึ่งอะไรอย่างงี้พอบางอันก็ห้าสิบบาทก็คือถือว่าเป็นการยังไงอะ
คืนกำไรสู่สังคม
คืนกำไรสู่สังคมแทนที่จะไปบริจาคคือบางแบบเนี่ยมันเหมาะกับการบริจาคแต่บางแบบที่ไม่เป็นแฟชั่นเข้ารูปเซ็กซี่ดาวยั่วมันก็ไม่เหมาะกับการบริจาคไงแล้วก็ขายแบบราคาน่ารักน่ารักไปให้ผู้ติดตามเราไปรับกำไรจากเราคืนบ้างจากที่เขาเคยอุดหนุนเสื้อผ้าเรามาตลอดนะคะ
แม่เปิดคลิปก่อนจ้า
อ่ะโอเคเริ่มค่ะทุกคนวันนี้นะคะที่ก็จะมาจัดระเบียบบ้านจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าใดๆนะคะเพราะว่าตั้งแต่คลอดน้องลีโอเนี่ยของน้องลีโอเข้ามาคือแบบเยอะมากๆทุกคนกลายเป็นว่าบ้านเราที่เก็บเท่าเดิมแต่ของมันเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะฉะนั้นเนี่ยคือของใดๆเนี่ยมันมั่วไปหมดเลยนะคะแคทตี้ก็อยากจะจัดให้มัน clean ขึ้นโล่งโปร่งขึ้นเวลาเรากลับบ้านมาจะได้มีความรู้สึกเฮ้ยอารมณ์ดีสดใสและอีกอย่างเนี่ยนะคะก็บ้านน้องลีโอเนี่ยจะเสร็จในอีกไม่กี่เดือนนะคะก็จะได้เตรียมตัวย้ายเข้าบ้านใหม่ด้วยค่ะงั้นวันนี้มา how to ทิ้ง how to โละกันและล่าสุดนะคะแคทตี้มีสั่ง Samsung AirDresser มาด้วยค่ะทุกคนก็คืออยู่ข้างล่างบ้านนะคะฮอตฮิตมากๆนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเลยนะคะในคลิปนี้ก็คือเพิ่งมาส่งสดๆร้อนๆเลยนะคะเดี๋ยวเตรียมเอาไปใช้ที่บ้านใหม่มีแบบว่าให้ Interior Designer นะคะดีไซน์เป็นบล็อกนะคะให้พอดีกับขนาด Samsung AirDresser ตัวนี้เลยนะคะทุกคนเพื่อไป fit in เลยอ่ะเธออันนี้ไปไหนดีอ่ะ
ห้าสิบพอแม
ห้าสิบบาทหร่อ Ariel List ของพี่ออร่า
โอ้ ห้าสิบแม่
ห้าสิบ แม่ออร่าขอโทษนะอย่าโกรธกันนะแม่สมบัติแห่งการโชว์
ว้าย ตำนาน
ตำนานอุ้ยอันนี้
ตำนาน เอแบค
อุ้ย Topshop ตัวนี้น่าจะซื้อมาแบบไปสองสามทียังไง
ห้าสิบไหมแม่จิ๋วจิ๋ว
ห้าสิบอ่ะห้าสิบไม่เป็นไรนะคะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบบริจาคแล้วคนที่
โอ้อันนี้บริจาคแม่ เกงนอน เกงนอน
ใส่ไปเขาจะไม่ยั่วไปใช่ไหมคะคนบริจาค
ไม่ยั่วแม่ชิว
อ่ะโอเคไปบริจาคอันนี้จำได้ว่าก็หลักพันอยู่นะไม่เป็นไรร้อยสองร้อยพออันนี้
ๆว้ายร้อย
Ariel โอ้ยแม่ออร่าขอโทษอีกทีสาธุนะคะร่วมบุญด้วยกันนะแม่ห้าสิบไปเมืองนอกได้ Topshop
ห้าสิบสาธุ คอเต่าสวย
ร้อยหนึ่งอ่ะ
ร้อยหนึ่ง
อันนี้อ่ะบริจาคอ่ะห้าสิบก็ได้
ห้าสิบไหมแม่
Made of Fabric อ่ะให้เกียรติดีไซเนอร์คนสวยละกันร้อย
ห้าสิบ
Ariel มาอีกแล้วตายแม่ออร่าว่าอีกรอบห้าสิบสาธุแม่ได้บุญเยอะมากเลยนะคะไปห้าสิบห้าสิบว้าตายสมัยก่อนต่อยมวยที่อาร์เอส
ห้าสิบสาธุ ตายแล
เอ็ม ไปบริจาค้ก็ไม่รู้ว่าคนที่เราไปบริจาคเขาจะต่อยมวยไหมนะคะ
ว บริจาคได้นะแม่เสริมสร้างการกีฬา
ยังไงดีขายดีกว่า การไปต่อยมวยก็ต้องมีเวลาเนาะก็ยังไงอะอ่ะร้อยหนึ่งให้เกียรติอาร์
ร้อยหนึ่งห้าสิบอืม
เอส เอ็มอืม Made of Fabric ให้เกียรติดีไซเนอร์สวยร้อยหนึ่งกางเกง
ห้าสิบ ร้อย
flat two one two
ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบแล้วกันดีไซเนอร์สวยว้าย ซีเค
น่ากลัวมาก
ดาวยั่วมากเธออย่าพูดน่ากลัวใส่แล้วน่ากินนะน่ากิน อ่ะ
ห้าสิบ
มันยังไม่เคยถูกใส่นะร้อยหนึ่งคือดูความแบบรกนะคะ อันนี้คือของที่แบบว่าคนให้น้องลีโอมานะคะ บางอันก็เป็นแบบของวันเกิดของขวัญวันเกิดคาตี้นะคะ ก็คือแกะถ่ายขอบคุณเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เอาไปลงชั้นเก็บใดๆนะคะ รอเคลียร์ของต่างๆออกไปจะได้เอาน้องมาเก็บตามชั้นอ่ะพาลงมาดูของจริงนะคะ ก็คือรูปลักษณ์นะคะ ไม่ต้องพูดถึงค่ะสวยมากนะคะ สามารถเป็นหนึ่งในเฟอร์นิเจอร์ของบ้านได้เลยค่ะ คือพอคาตี้ได้มาลองใช้นะคะ ตอนแรกคิดมาแค่ว่าเฮ้ยจะใช้สำหรับชุดที่เราเนี่ยจะเอาไว้ซักแห้งนะคะ ไปไปมาๆนะคะ ตอนนี้พวกเสื้อผ้าแฟชั่นของคาตี้นะคะ ก็ใช้เครื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่าเขานะคะเหมาะกับทุกชุดเลยค่ะ ทั้งเสื้อผ้าแฟชั่นของแคทตี้นะคะ เสื้อผ้าของน้องลีโอนะคะ ก็ใช้ AirDresser เลยค่ะ เพราะว่าเขานะคะช่วยถนอมผ้าค่ะทุกคน ยิ่งแคทตี้นะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้านะคะ บอกเลยว่าแคทตี้อยู่ในอุตสาหกรรมเสื้อผ้านะคะ การทำความสะอาดเสื้อผ้าเนี่ยเป็นปัจจัยหลักสำคัญมากๆนะคะ ที่จะช่วยรักษาให้เสื้อผ้าของเรานะคะ คงสภาพที่ดูสวยสดใสเหมือนครั้งแรกอยู่เสมอค่ะ เพราะว่าเขานะคะมี สาม ฟังก์ชันหลักก็คือ
Jetstream ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ได้ทั้งไรฝุ่นแก๊สกลิ่นเหม็น แล้วก็สารอันตรายต่างๆ แล้วก็มี Heat Pump นะคะ ตรงนี้จะช่วยถนอมให้เสื้อผ้าเราเนี่ยแห้งเร็วนะคะ ด้วยเทคโนโลยี Heat Pump Drying ค่ะ มันก็จะช่วยลดความเสียหายและการหดตัวของเสื้อผ้า สุดท้ายนะคะ Wrinkle Care ค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้เสื้อผ้าเนี่ยเรียบนะคะ ได้โดยที่เราไม่ต้องรีดผ้าให้เหนื่อยเลยค่ะ
แนะนำผู้ช่วยคนใหม่ของแคทตี้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดระเบียบเสื้อผ้ากันต่อค่ะ อันนี้นะคะก็คือจริงๆเป็นตู้เรา แต่ว่าสามีก็คือมากินที่ตู้เราแบบเต็มไปหมด แต่เราก็งงว่าก็มีชุดของเราที่เป็นชุดนี้ ถ้าคนๆอาจจะเรียกว่าชุดหมา อันนี้ก็คือใส่ไปน่าจะเป็นวันเกิดของคุณพันพยดานะคะ ที่แบบแต่งเป็นธีมคิตตี้อ่ะ ตอนใส่มันดูสวยหรูดูแพงมากเนาะ ก็อยู่ที่ไม้แขวนนะคะ อันนี้ที่จะบริจาค เดี๋ยวว่ามีเด็กประถมคนไหนใส่ได้นะคะอ่ะกองบริจาคไป ทั้งแถบนี้นะคะ ก็บริจาคไปก็ห้าสิบบาทไปเลย
รวบตึง รวบตึง
แม่
จุกจุก
แม่หลาย ๆ ช่วงหนึ่งชอบใส่เสื้อประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ไม่ใส่แล้ว ส่วนที่เหลือนะคะ ก็คือชุดสามีไม่อยากไปข้องเกี่ยวไม่อยากไปแตะอะไรใด ๆ นะคะ อันนี้ก็คือตำนานเสื้อชาแนลที่ห้อยในไม้นี้แต่ไม้ชาแนลไม่ได้ห้อย ตำนานใส่ครั้งเดียวที่ถ้าแบบว่าคิดกับสามีว่าเฮ้ยอย่าหาทำวันนั้นไปช็อปชาแนลแล้วก็แบบว่าไปกับหลาย ๆ คนที่ไปเตยอยากซื้อตัวนี้นะคะ แฟนก็ลองใส่ก็เฮ้ยน่ารักทุกคนเชียร์นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน สุดท้ายแล้วนะคะ ได้ใส่วันเดียวคือวันไหนรู้ไหมคะวันที่ลอง
ที่ลอง
วันที่ลองแล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลยนะคะ แล้วน้องก็อยู่ในไม้นี้ <laughs> เผื่อใครอยากจะ F ต่อนะคะ คอมเมนต์ได้ อันนี้ก็ตำนานใส่ครั้งเดียวนะคะ เสื้อซีลีนนะคะ
ซีรีส์
ก็หลายบาทอาจจะครึ่งแสนได้หรือเปล่าไม่รู้หรือ สามหมื่น สี่หมื่นจำไม่ได้นะคะ วันเกิดคุณพายบอกว่าเป็นธีมแบบสัตว์นะคะ
ซาฟารี
ก็คือซื้อไปใส่ทีเดียวถ้วนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอื่นๆใดๆนะคะ ไหนตามมาตู้ไหนต่อ อุ๊ย อันนี้ก็ต้องไปเก้วน้อง อันนี้ก็ของโคเซตนะเนี่ยใส่ไปงานอีเวนต์
ว้าว งานอีเวนต์เปิดตัวคอลเลกชันใหม่
กี่บาทดีคะ
สองร้อยไหมแม่
สองร้อยเนาะชุดโป๊เปลือยแม่ไม่ใส่แล้วค่ะ
จุกๆเป็นเซต
ตอนนี้แม่ต้องเป็นภาพลักษณ์คุณแม่น้องลีโอ แล้วก็จะไปเป็นแม่พิมพ์ของชาติเร็วๆนี้นะคะ ฉะนั้นคุณแม่ก็จะแต่งตัวให้มีความภูมิฐาน
ภูมิฐานสมพระเกียรตินะคะ
สมพระเกียรตินะคะ ว้ายสมัยก่อนเล็กๆน้อยๆมิลินสมัยแบบ
ตายแล้ว เปรี้ยวซ่ากากัน
เปรี้ยวซ่านะคะ เอวยี่สิบ สองนิ้วนะคะ น้องต้องโดนเนรเทศไป
ส้นสูงจิกทีบิวหนึ่งอันนี้ชุดคู่
อันนี้คือเสื้อแฟตทัวร์วันทู
ชุดคู่ซีรีส์
ปะทะกับซีลีน
ให้มันรู้ไปเลยว่า pattern มันได้หรือไม่
คือ เสือซีลีนก็จะติดอมเหลือง เสือแฟดก็จะติดแบบน้ำตาลนะคะ ก็คือภรรยาใส่แฟดสามีใส่ซีลีน
แอด แอดมินขอ เอฟ
จะซื้อต่อเลยใช่ไหมคะ เพราะว่ารวม
<laughs> อย่าเป็น
อยาก
อย่าเป็นซาฟารี
อันนี้คือเสื้อหมาเพื่อนเพื่อนมีหมาตัวนี้พี่เอกแล้วก็ทำเสื้อให้หมานะคะ
น่ารักมาก
หลงหมามาก
พิงพังสุดตายแล้วอาสว่า
อะไรอะเอ เอส อาซาว่า เอ เอส วี นะคะ เดี๋ยวก็จะขายแบบสองสามร้อยนี่แหละ ไป F ได้ อันนี้ชุดออกงานตอนเด็กอะจะมีใครซื้อไหมตอนนั้นน่ารู้สึกว่าน่าจะแบบ
โอ้ my god งานแต่งพี่ดี
แบบอายุสิบเอ็ดอะทุกคน
ตำนานที่ยังมีลมหายใจของแท
ตำนานที่ไม่ของหรือว่าจะเก็บให้น้องสาวลีโอใส่อะเก็บไปก่อน
้ รอไหมแม่มันเป็นตำนานนะแม่
ใช่คือสมัยก่อนบอกเลยนะคะว่าแคทตี้เนี่ยจะเป็นคนเวลาออกงานจะใส่ชุดคู่กับคุณแม่ตัวเอง
ปังมาก
ก็คือผ้าอย่างเงี้ยก็จะเป็นชุดแม่เป็นลาตีลูกไม้อะไรใดๆก็จะมาแบบ mix and match กับเรานะคะ
แมทช์
แล้วก็จะใส่ตู้นี้ไปก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวยาวเกินราวนี้นะคะ
ปังมาก
ของฝากนักกอล์ฟบอกเลยว่าอยากจะโละแต่ก็อีกใจหนึ่งก็คือลังเลว่าฉันจะกลับมาตีหรือเปล่า คือซึ่งชุดกอล์ฟของอาตี้อะสามีเป็นคนซื้อให้หมดเลยอะมีความน่ารักของสามีนะ แล้วเขาจะซื้อแบบเขาจะ F มาเป็นเซตอะให้อภัยไม้แขวนด้วยนะคะทุกคนแบบอย่างของเจลินเบิร์กอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบไปกดมาจากเว็บต่างประเทศให้คัตตี้อะเป็นเซตที่แฟนอันนี้คือคุณไดรฟ์นะคะเป็นคน styling ให้เสื้อกระโปรงชุดเนี้ยได้ใส่หนึ่งครั้งถ้วนหลังจากนั้นก็ท้องป่องนะคะ ยังไงดีแอดมินขายไม่ขายให้เก็บ
เราว่าต้องเอาไว้ก่อน
ดูดิพี่ไดเป็นคนเลือกให้นะ
อุ้ยดีมากเพนโทน
น่ารักไหมเหมือนแบบนักกอล์ฟ
เหมือนโปร
โปรอ่ะเอออันนี้คือแบบแฟน
โปรใหญ่โปรหญิง ท่านหนึ่ง
คือแฟน F มาให้นะคะเนี่ยมันก็จะมีกระโปรงเข้าด้วยคือแบบช่วงที่เขาคันตีกอล์ฟอะนอกจากเขาจะ F ของให้ตัวเองเยอะๆเนี่ยเขาก็ F ให้คาตี้แบบเยอะมากนะคะหลายหลายชุดเลยราวนี้ยังไงอะไม่โละหรอเก็บไว้เผื่อเผื่อได้ใส่เนาะขอให้ได้ชิมลางสักหนึ่งทีเผื่อลีโอโตไปตีกลับไปตีกอล์ฟ
แบ่งปันแบ่งปัน ไม่รู้เก็บไว้ก่อน มี ใช่ใช่
อ่ะโอเคไม่ได้โละให้งั้นเราโละราวอื่นให้หมดแล้วเราค่อยเอาเนี่ยเข้าไปในตู้ตรงนี้เราจะได้ไม่ต้องมีราวตรงนี้อีกตู้นี้ก็งงๆนะคะมันจะแบบเป็นยังไงคือความเป็นระเบียบไม่มีเลยเห็นไหมว่ามันต้องถึงเวลาแล้วที่จะล้างบางนะคะทุกคนก็คือตอนที่ซื้อดีไซเนอร์แบรนด์เนี่ยที่แบบตัวละแพงๆตัวละเป็นแสนก็คิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นชุดที่เหมือนเราจะได้ใส่บ่อยๆใส่ซ้ำไปไปมาๆทุกชุดคือใส่ทีเดียวบางอันยังไม่ใส่เลยก็มีอะไรเนี่ยดูเนี่ยคอลเลคชันช่วง spring summer อย่างเงี้ย cruise อะก็คือใส่ทีเดียวอะ
คูสอันใหม่ใช่ปะ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะแม่แม่ไปใส่ตอนไหน
เออคือใส่ทีเดียว เสื้อชาแนลอะไรๆก็คือใส่ทีเดียวนะคะ ทุกคนก็จะไม่เห็นเพราะว่าภารกิจต้องใส่ flat two one two ก็เลยคิดแล้วว่าต่อไปจะซื้อดีไซเนอร์แบรนด์เนี่ยต้องคิดดีๆ เพราะว่าไม่งั้นอะสุดท้ายแล้วก็จะกลายเป็นของเก็บกุอันนี้ขายไปเลยนี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นแบบร้านเคยส่งแบบมาให้รีวิวแล้วร้านนี้ก็เหมือนแบบปิดไปแล้ว อันนี้เหมือนพี่พี่จิ๋วจิ๋วซื้อให้คัตตี้มั้งขอขายนะคะพี่กางเกงลายเห็ดเมดออฟสมัยนั้น
อื้อหือ
อันนี้เจนซูดาตอนนั้นเขาเออเชิญไปงานเราส่งชุดมาให้ขายเหมือนกัน
มีงาน
คือแต่อันเนี้ยไม่ไม่ไม่ทิ้งนะคะ เสื้ออย่างเงี้ยก็คือเอาไว้ไม่มาไหนเก็บไว้กินหมูกระทะใส่กินหมูกระทะสบายมาก อุ๊ย อันเนี้ยจะบอกว่าตอนนั้นซื้อที่อังกฤษเสื้อ Balenciaga แล้วแบบเพิ่งมารู้ว่าที่ตัวเองซื้อคือเสื้อเด็ก
อ๋อ พีคมาก แล้วก็ใส่ตอนที่เทศกาลฟุตบอลปะคะ
ใช่ก็คือใส่ทีเดียว ก็เป็นเสื้อเด็กเก็บไว้ให้ลีโอใส่ตอนโตแล้วกัน
ดีมากแม่ ปัง
จะไปสองร้อยก็ไม่ไหวจำได้ว่าซื้อมาประมาณแบบ แปดพัน โละไปโละมาคือแบบบางชุดมันก็แบบมีความทรงจำคือเห็นแล้วก็แบบเออแบบคิดถึงแบบ moment เก่าๆที่เหมือนแบบเราได้แบบไปผ่านตรงนั้นตรงนี้มากับแฟนเราที่แบบคบกันมาแบบสิบสามปีอะไรเงี้ยในสิบสามปีมันก็แบบมีเรื่องราวเยอะพอแบบเราได้มานั่งเก็บของเงี้ยคือแต่ละชุดมันก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยชุดนี้เราแบบเช่นแบบตอนเราเปิดแบรนด์ครั้งแรกอย่างเงี้ยแฟนเราเป็นคนที่เหมือนแบบพาเราไปแบบไปพาหุรัดไปซื้อผ้าไปช่วยแบบแบกของไปบ้านช่างไปจิกงานช่างกับเราดึกๆดื่นๆอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยชุดนี้เป็นชุดที่เหมือนแบบเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันครั้งแรกเก็บเงินไปหรืออะไรก็ตามมันแบบมันมีความทรงจำในนั้นพอจะทิ้งก็แอบรู้สึกแบบเอาเออเอาไงดีนะจะบริจาคเอาไงดีนะบางชุดก็เห็นแล้วแบบเฮ้ยมันมันทัดใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแบบมันทำให้เห็นว่าแบบเฮ้ยที่ผ่านมากว่าแบบเราจะมาถึงตรงนี้อ่ะมันมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะที่เขาเหมือนแบบร่วมอยู่กับเราในเส้นทางต่างๆจนแบบวันนี้แบบเราต่างคนต่างแบบทำงานมีรายได้เป็นของตัวเองชีวิตแบบมีการขยับเลเวลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งแบบเราอาจจะแบบลืมนึกถึงสิ่งเก่าๆที่เราผ่านกันมาเลยพอมันนั่งนึกย้อนก็เออมันเป็นความ relationship ที่แบบมีเรื่องราวมาด้วยกันมีการผ่านร้อนผ่านหนาวเติบโตมาด้วยกันเป็นเหมือนแบบเพื่อนของชีวิตนี้ไปแล้วที่แบบแทบจะไม่ต้องเล่าอะไรให้กันฟังเพราะว่าเหมือนอยู่ด้วยกันทุกเรื่องราวอะไรเงี้ย
เติบโต ถึงสุดนึกย้อน
มันซึ้ง อย่างอันเนี้ยก็เป็นทริปที่แบบทัวร์ยุโรปกับแฟน อันเนี้ยก็คือซื้อมาใส่คู่กันของน่าจะของเอช
น่ารักมาก
แอนด์ เอ็มนะคะ ก็เป็นทริปที่ตอนนั้นก็คือรายได้เริ่มเยอะ แล้วก็แบบไปใช้ชีวิตในทริปนี้ก็คือแบบจัดเต็มนอนโรงแรมแบบคืนละสี่ห้าหมื่นอยากซื้ออะไรซื้อเจอชาแนลอะไรซื้อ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 หมดเลยนะคะทริปนั้นก็แบบเต็มที่มากๆนะคะจนเราเริ่มรู้สึกในทริปนั้นคาตี้จำได้เลยว่าตอนที่คาตี้เข้าช็อปชาแนลแล้วคาตี้แบบอยากได้ใบไหนคาตี้ซื้อหมดอะซื้อซ้ำๆกันรองเท้า วาย เอส แอล ซื้อแบบสี่สีอะไรเงี้ยพร้อมกันอะเราก็เริ่มรู้สึกแบบหา meaning ในชีวิตไม่ค่อยเจอเหมือนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนเราอะประสบความสำเร็จเร็วอะในในวัยนั้นแล้วเราอยากได้อะไรก็ได้มันเหมือนเกินเพื่อนที่อยู่ในวัยเดียวกันไปแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบกลับมาแล้วเอ๊ะฉันทำทุกอย่างไปเพื่ออะไรนะพอมันได้สิ่งที่คิดว่าเคยอยากได้จะมีความสุขมันก็ไม่ได้มีความสุขนี่มันแอบมี moment ที่จะแบบเหมือนสมัยนี้เขาเรียกว่าจะเป็นซึมเศร้าเบาๆเหมือนกันนะแต่ว่าได้คำแนะนำจากพี่ชายว่าเออให้ไปเรียนต่อปริญญาโทนะคะก็เป็นจุดที่ทำไมคาตี้ถึงแบบตัดสินใจไปเรียนต่อเพื่อเอาตัวเองแบบไปเจอ environment ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เปิดประสบการณ์เนาะแม่
อืม พอจะแบบมาช่วยโละของให้แฟนทุกคนก็คือไม่รู้จะโละยังไงจะไปขายสองร้อยก็ไม่ไหวเพราะว่าทุกตัวหมื่นอัพหมดเลยอ่ะคือแฟนเป็นคนที่ใส่เสื้อแพงตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไม่รู้ไม่รู้จะโละยังไงแล้วก็คือซื้อเพิ่มตลอดเนี่ยพาด้าดีองดีออแล้วทุกครั้งที่แบบเสื้อของแฟนอ่ะก็คือซักแห้งทุกคนพอซักแห้งจะบอกว่าแบบค่าซักที่แบบรวมๆมาก็น่าจะหลักแสนได้แล้วมั้ง
ไม่ใช่ค่าซักนะแม่ ค่าแมสส่งไปกลับอีก
ค่ะ ค่า messenger ไปส่งซักค่าซักแล้วก็ต้องแบบมีเลขาแฟนมานั่งดูด้วยว่าของเสื้อที่ส่งกลับมาแบบมันครบไหมอะไรใดๆก็แอบมีความแบบ
ครบไหมถูกตัวไหม
consume เวลาแล้วก็เงินเหมือนกันแต่ตอนนี้นะคะชีวิตดีขึ้นเยอะมากนะคะเพราะว่าได้มารู้จักกับ Samsung AirDresser แล้วนะคะถ้ารู้จักเร็วกว่านี้นะคะก็คงจะได้ save เงินเยอะกว่านี้เอาเงินไปทำอะไรอย่างอื่นได้ตั้งเยอะเอามาเดี๋ยวจะมาจัดพวกเสื้อผ้าของน้องลีโอเพราะว่า ตอนนี้ทุกคนอย่างที่บอกว่าบ้านน้องลีโอยังไม่เสร็จก็คือใช้ living room อ่ะเป็นที่ living room ชั้นสองอ่ะเป็นซื้อชั้นมูจิมาแล้วก็เอาของน้องลีโอเก็บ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 ยังไม่มีตู้แบบห้อยที่ proper เท่าไหร่ตอนนี้ก็คือมาคัดว่าชุดไหนคือใส่ได้ใส่ไม่ได้แล้วชุดที่ใส่ไม่ได้ก็จะเก็บแยกไว้เพื่อว่าน้องลีโอจะมีน้องนะคะจะได้มาช่วยใส่ต่อจะบอกว่าเด็กโตไวมากบางชุดยังไม่ทันใส่เลยโตแล้วทุกคนแล้วก็แบบบางชุดแบบใส่ไปทีเดียวนะคะก็เลยจะบอกว่าของเด็กอ่ะชุด baby อ่ะเน้นฟังก์ชันพออย่าไปซื้ออะไรที่แบบเอาไว้ถ่ายรูปเยอะเพราะว่าถ่ายยากด้วยจริงๆมันจะเป็นภาระของเราก็ตอนแรกก็คิดอยู่เอ๊ะเอาไปบริจาคหรือว่าลงขายอะไรใดๆไหมนะคะแต่ว่าหมอดูล่าสุดคือมาทักว่าแบบแคทตี้มีเกณฑ์จะท้องสิ้นปีก็เลยแบบอะ
ตบมือค่ะ
ความวัวยังไม่หายก็เลยต้องเอาชุดน้องมาเก็บก่อนเผื่อว่าได้มีน้องสาวหรือน้องชายจะได้มาใส่ต่ออะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อยิ้มแล้ว
โอเคค่ะวันนี้ก็จัดระเบียบแค่นี้ก่อนนะคะที่ก็จะใช้วีคนึงเนี่ยประมาณวันหนึ่งนะคะที่เจียดเวลามาสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะมานั่งคอยแบบจัดระเบียบบ้านทีละเล็กทีละน้อยนะคะทุกคนทำไปทำมามันก็เห็นความแตกต่างเห็นความดีขึ้นนะแต่ส่วน Samsung AirDresser นะคะที่แคทตี้รีวิวไปนะคะอยากจะป้ายยาทุกคนมากๆเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะตอบโจทย์ของคนยุคนี้มากๆเลยนะคะทั้งเรื่อง time saving แล้วก็เรื่อง manpower อีกด้วยค่ะวันนี้นะคะแคทตี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนอยากจะให้ทำคลิปอะไรอีกนะคะก็คอมเมนต์แชร์กันได้หรือว่าดูคลิปนี้รู้สึกยังไงนะคะก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แคทตี้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย